อุ๊ย นั่นมันพ่อกวีวีวีนี่นา ได้ยินเสียงอะไรปะ อะไรอะ ใจฉันเต้นแรงแซงคาเฟอีนแก้วนี้ไปแล้ว อุ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
เอ็นดูนะ ดูสิ ใช้ปิ่นโตด้วย แถมจะขวดน้ำที่เอามาเองอีก
ตาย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 หน้าตาดีแถมรักโลกโอ๊ย บ้าบอ บ้าบอเนอะ
ไอ้เต้า
แต่หมายว่ารักโลกแค่ไหนก็ไม่น่าใส่เสื้อซ้ำปะคะ
ใช้ซ้ำแหละ
ก็ เสื้อตัวนั้นที่คุณกวีใส่อะ เขาใส่ซ้ำมาตลอดเลยค่ะ ทุกคนไม่สังเกตบ้างหรอคะ
นี่ไม่เธอไม่รู้จักสไตล์สตีฟ จ็อบส์หรือว่ามาร์ค ซักเกอร์เบิร์กหรือยังไงนะ
นี่ไอเด็กใหม่ อ่อนหัดเหลือเกินนะเราอะ ฟังฉันนะ ผู้ชายอย่างกวีเขาเป็นคนมีความคิด เขาต้องใช้พลังงานในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเขาไม่เอาพลังในสมองของเขามานั่งคิดหรอกว่าในแต่ละวันจะต้องใส่เสื้ออะไรเธอดู เสื้อหนังแพงๆหรูๆตัวนั้นอะฉันบอกเลยนะเขามีเป็นโหลในตู้เขาแน่นอนแต่ทำไมเขาไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเอามา mix match หรืออะไรไงข้าวที่เขาเอามาเขานับแคลมาแล้วนะว่าพลังงานในแต่ละวันเขาต้องใช้กี่แคลแล้วดูขวดน้ำนั่นมันจะต้องเป็นน้ำอุณหภูมิห้องเท่านั้นนี่แหละไลฟ์สไตล์ของคนมีสมอง
พี่บุ๋มดูรู้จักคุณกวีดีจังเลยนะคะ
จะไม่รู้ได้ไงก็เจเขาแอบดูกวีจากในท่อตลอดเลยอะค่ะ
พอตกดึกก็ไปคุยขยะกินโอ้ยคนไม่ใช่แมลงสาบดิเหอะ อุ้ย จะว่าไป ผู้ชายแบบเนี้ย เขาต้องชอบผู้หญิงลุคพี่สาวคนสวยรวยเสน่ห์อย่างฉันแน่นอน เข้าไปแอลซะหน่อยดีกว่า
เฮ้ย พี่บุ๋มเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
สะดุดรักอะจ้ะ